Choramos e foi que um dia só me fez chorar. Choramos e foi que um dia só me fez chorar. Quando estará a lembrar de amor que um dia não soube cuidar?
สวัสดีแฟนเพจและลูกค้ามิตซูเตชอัมพรทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ จุ๊บจิ๊บพาทุกคนมาอยู่ที่โชว์รูมมิตซูเตชอัมพรแยกบางแพราชบุรีค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะนำรถคันนี้ส่งมอบให้ถึงมือของลูกค้านะคะ จุ๊บจิ๊บก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ทำความรู้จักกับรถยนต์คันนี้ก่อนค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับด้านหน้าค่ะ กระจังหน้าออกแบบนะคะเป็น Advanced Dynamic Shield ค่ะ กระจังหน้าตกแต่งสีดำนะคะขลิบด้วยสีแดงค่ะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ มาให้กับคุณลูกค้าด้วยเพื่อเสริมความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถ Eco Car นะคะ เครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตรค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้ค่ะเป็นรถเครื่องยนต์ไมเวกนะคะคลีนดีเซลทำให้มีอัตราเร่งนะคะค่อนข้างที่จะดีค่ะ และถือว่าเป็นอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ ตัวนี้นะคะประหยัดน้ำมันสูงสุดได้ถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ถูกใจวัยรุ่นในยุคนี้กันมากๆเลยนะคะ ถัดมาที่ด้านข้างเลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ กระจกมองข้างของเราก็ตกแต่งเป็นสีดำนะคะ ให้เข้ากับหลังคาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ พับอัตโนมัติค่ะ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็ทันสมัยมากเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวล้อค่ะ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้ก็ตกแต่งลายล้อแม็กนะคะ ให้เป็นสีดำค่ะทำให้นะคะดูดุนะคะ แล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ เข้ามาต่อกันที่ด้านในเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะบอกเลยว่าหรูหราและสวยงามมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านพวงมาลัยนะคะ อันนี้หุ้มหนังอย่างดีค่ะ พร้อมกับเดินด้ายด้วยสีแดงค่ะ ตกแต่งแบบสปอร์ตเลยนะคะ รวมไปถึงฟังก์ชันที่เป็นตัวควบคุมเครื่องเสียงค่ะ เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าค่ะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ค่ะ ช่วยให้การขับขี่นะคะเป็นได้อย่างนุ่มนวลและไม่มีการกระตุกค่ะ บอกเลยนะคะว่าขับขี่สบายมากๆเลยค่ะ ระหว่างการขับขี่นะคะ ลูกค้านะคะยังได้เพลิดเพลินกับความบันเทิงครบครันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะหน้าจอกว้างถึง 7 นิ้วค่ะ เป็นระบบสัมผัสนะคะ สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะคะ และเป็น Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ และบอกเลยนะคะว่าสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเก็บสัมภาระค่ะ เพราะว่านะคะด้านหลังเนี่ยเรามีให้คุณลูกค้านะคะถึง 450 ลิตร ถือว่าจุมากๆ และถือว่าตัวนี้นะคะมีที่เก็บของสัมภาระเนี่ยมากกว่า Eco Car รุ่นทั่วไปเลย ก็ว่าได้ค่ะ ค่ะ และนอกจากนะคะออปชั่นที่ทาง Mitsubishi Motor นะคะได้ใส่เต็มเข้ามาในรถ Attrage Special คันนี้แล้วนะคะ ทางเซลล์จุ๊บจิ๊บเองเนี่ยก็ยังแถมในเรื่องของสเกิร์ตรอบคันให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ เริ่มจากเป็นชิ้นหน้านะคะ กันชนด้านหน้าเพิ่มคิ้วขอบแดงนะคะ ให้เข้ากับตัวรถค่ะ ดูสปอร์ตนะคะ นอกจากด้านหน้านะคะ เราก็จะมีตัวสเกิร์ตด้านข้างนะคะ รวมไปถึงสเกิร์ตด้านหลังค่ะ สำหรับตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ อันนี้เป็น ท่อคู่นะคะ และคันนี้นะคะก็ติดตั้งสำหรับตัวสปอยเลอร์นะคะ เพิ่มเติมด้านท้ายรถนะคะ ที่มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ เป็นไฟ LED ขนาดใหญ่ค่ะ ก็จะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยเวลาขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจรถยนต์รุ่นนี้ค่ะ Attrage นะคะ Special Edition ค่ะ เราก็มีให้คุณลูกค้าเลือกถึง 2 สีด้วยกันนะคะ สีที่เห็นนี้นะคะจะเป็นสีแดงหลังคาดำค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีขาวหลังคาดำค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 543,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ และสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกโปรโมชั่นนะคะ ได้หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นโปรดีๆ โปรปังๆนะคะ บอกเลยค่ะว่าถูกใจลูกค้าหลายๆ คนแน่ๆเลยนะคะ ก่อนจบคลิปไปนะคะ ฝากไว้ด้วยกับเพจมิตซูเตชอัมพรราชบุรีแฟนคลับค่ะ และนะคะช่องทาง YouTube นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ กดติดตามเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆค่ะ
Amor que um dia não soube cuidar. Quando estará a lembrar de amor que um dia não soube cuidar?